อนเนาะค่ะเนาะ <laughs> คือสิพานมาซื่อๆใช่ไหมคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายนะคะยิม วางหันเนาะค่ะเนาะ ไม่เป็นไรค่ะแม่เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมค่ะ พี่สมพักน้องน้ำก็ เอ ไอ สวัสดีพี่มาร์คสวัสดีเศร้าเลี้ยวเศร้าคีเตอร์ทุกคนนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ทอนกับเปิดบ้านแล้วเด้อค่ะต้อนรับพี่ๆทุกคนเข้าสู่ของไลน์นะคะ ทอนแก้วแก่นจันทร์นะคะ สวัสดีนะคะทุกคนทักทายสบายดีพี่สมพักค่ะขอบคุณนะคะ อุทิศโสดาพักสวัสดีครับคุณอุทิศพ่อพิสัยนะคะน้องไปเก็บมาแล้วค่ะพี่ผลปล่อยๆใช่ไหมคะพี่กลางลมด้วยใช่ไหม <laughs> พี่สำลิดก็ทักทายทุกคนทักคน bye bye จ้าทำงานก่อนนะคะพี่ขอบคุณนะคะโชคดีค่ะพี่น้องกะจิโล่งเลยแหละค่ะ พี่สมหมายก็สวัสดีค่ะพี่ยุพินพี่อุทิศ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะพี่สมหมายก็มาส่งกำลังใจขอบคุณค่ะพ่อพิสัยงามนีและไทยสงก็สวัสดีจ้าน้องไปเก็บมาแล้วค่ะพี่ผลปล่อยๆใช่ไหมคะพี่กลางลมด้วยใช่ไหม <laughs> พี่สำลิดก็ทักทายทุกคนทักใช่ไหมคะไปแล้วทักทายค่ะคุณสำลิดสำนานพี่สะท้อนอยู่สุภาพนะคะพี่อรันก็สวัสดีค่ะคุณอุทยานจ้าสวัสดีพี่หญิงเล็กค่ะเจ็ดดวงตาอยู่กับน้องหวานๆเลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะอีกสี่ท่านก็อยู่ข้างหลังนะคะขอบคุณทักทายจ้าคุณไปแล้วไม่ทันค่ะพี่อุทิศก็สวัสดีครับคุณเฮลีนาทักทายพี่ใหญ่เฮลีนานะคะพี่สะท้อนก็สวัสดีพี่สมพักนะคะพี่สมพักก็ยังตามเวลาอยู่นะคะพี่ๆทุกคน <coughs> พิมพ์แทบไม่ตามสบายเลยนะคะเวลานี้เป็นเวลานอนพี่ง่วงพี่ชอบง่วงนอนใช่ไหมคะพี่อ่ะพักผ่อนเลยค่ะพี่พักผ่อนค่ะ พี่เป็นคนน้ำนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวก็ทันค่ะถ้าเราเดินไม่หยุดนะคะเดี๋ยวก็ทันเองค่ะพี่อรัญสิทธิโคตรก็ทักทายป๋าบันใจจ้าทักทายป๋าบันใจนะคะขอบคุณนะคะขอมาให้กำลังใจน้องสาวเนาะก็เนาะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกนะคะเย็นๆก็เลยเสียงเป็นแบบนี้นะคะขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆทุกคนนะคะ น้ำหมากกสิไหลเรื่อยๆค่ะขออภัยเนาะคอยไปหาอะไรกินค่ะ ตอนบ่ายนัดกับลูกสาวไปกิน ไปเดินดู นะสวัสดีค่ะพี่สำลิดสำนานค่ะวัดศิลาพรนะคะ พี่ยุพินพี่ขอทักทายทุกท่านพร้อมกันนะคะขอบคุณค่ะพี่เดี๋ยว คอแห้งจ้าขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณนะคะ ตอนนี้ค่ะเสียงไปไปแล้วค่ะพี่มือว่านท่อนมือก้อนนี่แหละท่อนกินไอ้ตาอบอุ่นเจ็ดดวงตาค่ะขอบคุณนะคะพี่พี่ยุพินศักดิ์ศรีกุลนะคะ อรัญสิทธิโคตร แล้วก็ยินดีต้อนรับพี่ๆก็สู่ของไลนะคะขอบคุณค่ะพี่สำลิดสำนานกำลังรับโซมเชิญเข้ากล้องหน่อยบนกระบาลนกค่ะเนาะ พี่สมบัติสวัสดีพี่สมบัตินะคะพี่สมบัติก็กำลังรับชมเชิญเข้ากล้องหน่อยเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะพี่ตัวตนนะคะพี่ขอบคุณนะคะพี่สาวคนสวยโชคดีนะคะ พี่อุทยานพาประจงก็ยุพินพาละแสง วางหันเนาะค่ะเนาะ ไม่เป็นไรค่ะแม่เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมค่ะ พี่สมพักน้องน้ำก็ก็สวัสดีค่ะคุณ คุณพี่ยุพินศักดิ์เสรีกูลพ่อวิชัยงามดีและไทยสงฆ์ก็สวัสดีจ้าลูกทอนสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่หอมพี่สะท้อนอยู่สุภาพนะคะ วัศิลาพรก็สวัสดีค่ะพี่อุทยานค่ะทักทายพี่อุทยานพาประจงนะคะทักทายสบายดีนะคะทุกคนพอว่าพี่ๆคนหนึ่งนะคะอบอุ่นมากเลยค่ะตอนเช้าๆนะคะหกโมงเอาชั่วโมงหนึ่งเลยค่ะพี่เพราะว่าพี่น้องเข้าไปเป็นจุดสวนร่วมอยู่ใช่ไหมคะไปแล้วทักทายค่ะคุณสำลิดสำนานพี่สะท้อนอยู่สุภาพนะคะพี่อรันก็สวัสดีค่ะคุณอุทยานจ้าอุทิศนะคะพี่สำลิดก็สวัสดีค่ะสวัสดีคุณบรรชัยค่ะสวัสดีป๋าบรรชัยนะคะพี่ยุพิน ขออภัยค่ะสวัสดีพ่อน้องผู้สมตานะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน อีกรอบค่ะพี่สะท้อนอยู่สุภาพยินดีต้อนรับเข้าสู่ของไหลค่ะพี่ยายลีน่าก็เสียงดังพังชัดใช่ไหมคะพี่ตรงลีลงใช่ไหม เสียงก็จะเปลี่ยนอีกแล้วนะคะพี่ จะเปลี่ยนอีกแล้วค่ะ แต่น้อยนึงเขาก็อยากกินเนาะค่ะเนาะอยากกินน้อยนึงแบบนี้แหละค่ะเนาะ พ่อน้อมผู้สมตากำลังรับชมยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ของไลของทอนค่ะขอบคุณนะคะพ่อน้อม ค่ะ ทอนก็เปิดบ้านแล้วเด้อค่ะต้อนรับพี่ๆทุกคนเข้าสู่ของไลนะคะ ทอนแก้วแก่นจันทร์นะคะ สวัสดีนะคะทุกคนนะคะและก็ฟังเสียงน้องไปนำเนาะค่ะสิบ่เฮ็ดให้เหงานอนได้เลยค่ะถ้าคนที่กำลังจะเคิมเคิมหลับนะคะก็จะหลับนะคะเสียงหนองกอมเนาะค่ะตกปล่อยๆนะคะตอนนี้ก็มีแดดมากเลยค่ะพี่ แต่ก็ลมพัดเย็นๆอยู่นะคะลมพัดเย็นๆเนาะค่ะเนาะ น้องก็สวัสดีค่ะคุณ คุณพี่ยุพินศักดิ์เสรีกูลพ่อวิชัยงามดีและไทยสงฆ์ก็สวัสดีจ้าลูกทอนสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่หอขอบคุณค่ะ ขอให้ผ่านเร็วๆจ้าน้องสาวคนสวยแห่งเมือง เขาใหญ่จ้าไปละจ้าเลี้ยงหลานเออ วันก่อนนะคะ สว่างไปกะบ่เห็นคอมเมนต์ใช่ไหมคะพี่ขออภัยเด้อ ทอนก็เห็นเสรีกูล พี่สมบัตินะคะไปแล้วไม่ทันค่ะ <laughs> พี่สะท้อนอยู่สุภาพกำลังรับชมพี่สมบัติก็สวัสดีค่ะคุณอุทิศ พี่ค่ะ ทอนกับเปิดบ้านแล้วเด้อค่ะต้อนรับพี่ๆทุกคนเข้าสู่ของไลนะคะ ทอนแก้วแก่นจันทร์นะคะ สวัสดีนะคะทุกคนค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะขอบคุณในคำทักทายพี่ๆทุกคนนะคะ พี่ยายลีน่าก็เส้นกันค่ะน้องวันนี้ก็สิบเอ็ดดวงตาสิบเอ็ดดวงใจท่อนเห็นนะคะตอนนี้เนาะค่ะเนาะดีใจมากเลยค่ะขอบคุณนะคะพี่แล้วก็อีกเจ็ดท่านนะคะอยู่ข้างหลังทักทายท่อนใดเด้อค่ะเด้อว่าเนาะค่ะเนาะ เหมือนหนูเลยค่ะตอบกับพี่เอรันนะคะพี่ยาเฮลีน่าค่ะเหมือนหนูเลยค่ะอันหนาจอข่างมากเนาะค่ะทอนกันยังไม่ได้อันนี้อะไรหรอกค่ะพี่ ตอนเสาร์เนาะค่ะว่าสิพากันไปทำงานใช่ไหมคะงานบ้านยังเหลืออีกสองของข้างบนใช่ไหมตัวตนนะคะพี่ขอบคุณนะคะพี่สาวคนสวยโชคดีนะคะ พี่อุทยานพาประจงก็ยุพินพาละแสพินคลองศิลป์ค่ะทักทายพี่ยุพินคลองศิลป์นะคะทักทายจ้า คุณวศิลาพรพี่ยุพินคลองศิลป์นะคะยุพส่งแรงใจค่ะขอบคุณค่ะพี่พี่ยุพินไปแล้วน้องไม่ทันอีกแล้วค่ะสวัสดีจ้าน้องสาวคนงามเมืองเมืองเขาใหญ่ปากช่องค่ะพี่สะท้อนอยู่สุภาพนะคะวศิลาพรก็สวัสดีค่ะพี่อุทยานค่ะทักทายพี่อุทยานพาประจงนะคะทักทายสบายดีนะคะทุกคนทักทายจ้าคุณไปแล้วไม่ทันค่ะพี่อุทิศก็สวัสดีครับคุณเฮลีนาทักทายพี่ใหญ่เฮลีนานะคะพี่สะท้อนก็สวัสดีค่ะตามเวลาไม่ทัน สักทีจ้าใช่ไหมครับพี่ แต่สักวันต้องตามทันค่ะพี่เป็นกำลังใจให้เสมอ พี่ยุพินศักดิ์ศิริกุลก็ยุพินคลองศิลป์สวัสดีจ้าน้องสาวพี่อรันก็สวัสดีค่ะแม่สำลีจ้า พี่ยาเฮลีน่าก็เฮงเฮงหมันหมันนะคะสวัสดีจ้าคุณอลันขอบคุณนะคะคุณอุทยานพี่สมพักนะคะพี่ยุพินก็สวัสดีค่ะคุณสมพัก I love you ใช่ไหมคะไปแล้วน้องไม่ทันค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะกำลังใจนะคะเอาไผ่น้องขอบคุณนะคะพี่เทพกับพี่อุทิศมาพร้อมกันเลยขอบคุณนะคะ พี่สะท้อนอยู่สุภาพก็สวัสดีค่ะน้องทอนสวัสดีค่ะพี่สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับค่ะ พี่ยาเฮลีน่าก็สวัสดีกสิ มาบอกว่าวันนี้ไม่ได้เปิดนะคะกสิวาเนาะค่ะเนาะแต่วันไหนเราสะดวกเราก็จะขึ้นทุกวันนะคะทุกสวัสดีค่ะสวัสดีไผ่นอค่ะพี่สมหมายคงซิสวัสดีค่ะน้องตอนสวัสดีค่ะพี่สวัสดีนะคะป้าสาย ป้าสายคุณอรัญสิทธิโคตรพี่สะท้อนอยู่สุภาพนะคะพี่อุทยานพาประจงก็อยู่ดีมีแรงจ้าพี่ยาพี่สมภาก็สวัสดีทุกท่านนะสู่ของไหลของท่อนค่ะ ท่อนขอขยุกขยิกอีกรอบนึง <laughs> กำลังใจจากพี่ๆทุกคนนะคะเจ็ดท่านนะคะอยู่ข้างหลังนะคะทักทายท่อนใดเด้อค่ะเด้อทักทายสบายดีท่อนใดค่ะ ทักทายจ้าคุณสมบัติร่วมค่ะก็ฮัลโหลพี่ยุพินนะคะทักทายพี่ยุพินค่ะพี่ยุพินทำงานอยู่นะคะเอ้าไม่คือลงจากไร่แล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะแม่เครือหอพี่สมพังนกน้ำนะคะ ทักทายสบายดีนะคะทุกคน วันนี้ก็ ตอนเสาร์กับพ้นตกปล่อยๆนะคะ ทุกคนพอสายมากกับมีแดดนะคะ พี่ยายลีน่าก็ไหว้ค่ะ พี่วิสัยไหว้พ่อวิสัยงามดีและใจสงนะคะวศิลาพรก็สวัสดีค่ะ พี่สะท้อนจ้าพี่สะท้อน <coughs> ขอบคุณนะคะกำลังใจจากพี่ๆเนาะค่ะเนาะ ซุปหน่อไม้แซ่บๆนะคะ พี่ <laughs> คนเนาะค่ะเนาะเราก็อยู่ให้กำลังใจพี่ๆทุกคนนะคะอยู่ที่ว่าอันนี้เนาะค่ะทอดก็ยังพัฒนาว่าเป็นเนาะค่ะเนาะ ตามหามากเลยค่ะ ได้ยินคำนี้นะคะ พี่น้องเฮากับกำลังใจก็มีแค่นี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะพี่ พี่สมบัติร่วมคำก็สวัสดีค่ะ คุณพ่อน้อม สวัสดีพ่อน้อมผู้สมตานะคะทักทายพ่อน้อมผู้สมตาค่ะ ขอบ อันพ้นพ้นตกปล่อยๆ ก็เลยบอกว่า โอ้ยหยุดก่อนเนาะวันนี้ <laughs> พัดไปเองท่อนก็เลยนางกินข้าวแต่ <laughs> ขอบคุณนะคะ พี่สิบดวงตาแล้วก็อีกเจ็ดท่านนะคะ อยู่ข้างหลังค่ะ จ้าเส้นการหันนะคะ พี่น้องเห็นด้วยค่ะชั่วโมงหนึ่งไปเลยค่ะพี่ น้องก็เป็นน้องนะคะ เอาแค่สามสิบพอค่ะพี่ขอบคุณนะคะบอแน่นะคะ พี่ทาหอนๆหลายๆผลอาจสิลงมาเนาะค่ะเนาะเหมือน